สวัสดีค่ะ พบกับต๊อกแต๊กจาก บี ดี นะคะ วันนี้นะคะจะมา review เจ้าตัว PC ROG จี แอล สิบ ดี เอช นะคะ จะมีคุณสมบัติอะไรบ้างนั้นนะคะ ไปดูกันเลย PC ROG จี แอล สิบ ดี เอช Processor Ryzen เจ็ด Gen สาม แปด Core การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก กิก แรม แปด กิกะไบต์ เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก เอ็ม ทู มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows สิบ ค่ะสำหรับข้อดีของเจ้าตัว PC ตัวนี้นะคะ ก็คือสเปคแรง เล่นเกมได้ลื่นไหล แล้วก็ราคาเหมาะกับสาย Gaming นะคะ มาพร้อมกับราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาใน inbox ของเพจ หรือว่าแอดมาทาง ไลน์ แอดที่ต๊อกแต๊กจะขึ้นให้ในแคปชั่นนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ